ท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สามในการสอนของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องคนทำบาปเป็นพระอริยเจ้าดีไหม ถ้าเชื่อฉันนะลงนรกหมดเป็นแถวเนี่ย เพราะว่าในตอนต้น ขอเตือนกันไว้ก่อน ว่าการเจริญพระกรรมฐาน เป็นบุญใหญ่ในพุทธศาสนา บุญจริงๆในพุทธศาสนาคือว่าหนึ่ง ทานการให้ สองศีลการรักษา สามภาวนาการเจริญ บุญจริงๆมีสามอย่าง นี้ทางการให้เราทำแล้ว ศีลการรักษาเราทำแล้ว ภาวนาเราทำแล้ว ว่าแต่ว่าการขึ้นต้นของการภาวนา ทุกคนอย่าลืมว่าการเจริญกรรมฐาน ต้องครบมีครบทั้งสามอย่างนะทั้งศีลสมาธิปัญญา ที่บางท่านบอกว่าการเจริญสุขวิปัสสโกไม่ต้องใช้สมาธิ การเจริญสุขวิปัสสโกเป็นวิปัสสนาญาณล้วนนั้นไม่จริง สุขวิปัสสโกก็ต้องมีสมาธิ คือว่าท่านที่เขียนหรือท่านที่พูด แสดงว่าคนนี้ไม่เคยทำเลย คือว่าไม่รู้จักคำว่าสมาธิ คำว่าสมาธิคือการตั้งใจ ไม่ใช่หมายความว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้เสมอไปจะทำยังไงก็ตามแต่ต้องอยู่จุดการตั้งใจ นั้นท่านเจริญสุขวิปัสสโก ขณะที่เข้ามาพิจารณาอริยสัจ ก็ต้องตั้งใจเข้าใจว่านี่คืออริยสัจ อริยสัจมีอะไรบ้าง หนึ่งมีทุกข์ สองสมุทัย สามนิโรธะสี่มรรค ถ้าเขายังรู้ว่านี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็แสดงว่ามีสมาธิ เพราะสมาธิเป็นตัวจำใช่ไหม เมื่อการพิจารณาถ้าพิจารณาในขอบเขตของขันธ์ห้า ก็ถือเป็นสมาธิไอ้ตัวที่จับจุดในขอบเขตนี่แหละเป็นสมาธิ ฉะนั้นท่านที่เขียนก็ดีท่านที่พูดก็ดี แสดงว่าท่านไม่ได้รู้อะไรเลย การเจริญกรรมฐานทั้งหมดต้องพร้อมทั้งสามอย่างคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าศีลบกพร่อง สมาธิก็ไม่เกิด ถ้าสมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่มี ถ้าศีลบริสุทธิ์ทรงตัวจิตใจก็เยือกเย็น ศีลมาได้จากอะไร ศีลก็มาได้จากเหตุสองประการคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารประจำตัว ก็แสดงว่าผู้มีศีล เมื่อศีลเกิดขึ้นเพราะอาศัยความรักความสงสารจิตใจก็เยือกเย็น เราพบคนที่เรารักเราพบของที่เรารักเราพบสัตว์ที่เรารักจิตใจสบายมีความชื่นบาน ศีลก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความรักมีความสงสารประจำใจอารมณ์ก็สุขุมเยือกเย็น เมื่อจิตใจเยือกเย็นสมาธิก็เกิด สมาธิแปลความตั้งใจมั่นคือไม่คิดฟุ้งซ่านเกินไป เมื่อจิตมีการทรงตัว ปัญญาก็เกิด เหมือนกับคนที่กำลังวิ่งอยู่มองดูอะไรไม่ชัด ถ้าหยุดจากวิ่งนานๆหายเหนื่อยมองดูอะไรชัดทุกอย่าง ให้ดูชัดที่คือตัวปัญญา วันนี้ไม่เคยไม่ได้คิดว่าจะพูดเรื่องนี้นะมาไงไม่รู้ นะ ก็รวมความว่าการเรียนกรรมฐานของทุกคนต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาเอาต้องว่าอะไรก็ว่าตามกันนะเฉยนะ ไขคอก็ไม่ได้ ในจุดต้นจริงๆของบรรดาแต่พุทธบริษัท อันดับแรกใช้สติสัมปชัญญะ คือรู้ลมเข้ารู้ลมออก เรานึกว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจตัวนี้เป็นสติ
ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ฟังรายการเพลงจน
ถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกตัวนี้เป็นสัมปชัญญะ
เพื่อความปลอดภัยโปรด
สติคือนึก
พรุ่งนี้พบ
สัมปชัญญะรู้ตัว
จากบริษัท
ขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกขณะนั้นที่จิตเป็นสมาธิ
เป็นหนังสือน่าอ่านค่ะหาซื้อได้ตาม
หรือว่าถ้าจะภาวนาด้วย
อรวรรณแก้ว
จะภาวนาว่าอย่างไรก็ตาม
และจ้าง
อย่างต้นขอแนะนำว่าพุทโธ ถ้าใครว่าอย่างไหนคล่องแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตามใจชอบ ไม่ผิด ถ้านึกว่าจะภาวนานี่เป็นสติ ถ้ารู้ว่าภาวนาผิดหรือถูกนี่เป็นสัมปชัญญะ ก็รวมความว่าการภาวนาก็ดีการรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีท่านเป็นตัวสมาธิ คือการสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ท่านเขียนว่าตั้งใจมั่นคือตั้งใจเฉพาะจุดนั้นจุดนี้ นี่ถ้าจะถามว่าถ้าเจริญสมาธิได้เล็กน้อย หมายความว่าได้สักสองสามนาทีก็เฟื่อก็เฟื่อไปแล้ว ที่ก็เฟื่อไป คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก เมื่อคิดขึ้นมาได้ก็ตั้งต้นใหม่รู้สึกตัวสักสองสามนาทีก็หายไป อย่างนี้จะมีบุญไหม ก็ต้องขอตอบว่าแม้เพียงเท่านี้ก็มีบุญใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าสองสามนาทีในเวลาไม่ใช่เล็กน้อยเป็นเวลามาก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง เราเขากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน คำว่าจิตว่างจากกิเลส ก็หมายความขณะที่ญาติโยมรู้ลมหายใจรู้ลมใจเข้าหายใจออก ขณะนั้นไม่คิดถึงเรื่องอื่น ตั้งใจรู้เฉพาะลมเข้ากับลมออก เพียงครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก็ตาม เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส หรือท่านผู้ใดจิตสนใจจะเคาะคำเฉพาะคำภาวนา เช่นภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ แล้วจิตจดจ่อแค่นี้เพียงแค่สองสามครั้งก็ตาม เวลาที่เรานึกให้ถึงลมหายใจเข้าใจออกก็ดีนึกถึงคำภาวนาพุทโธก็ดี เวลานั้นอารมณ์อื่นไม่แทรกท่านถือว่าจิตว่างจากกิเลส การฝึกฝนให้จิตว่างจากกิเลสวันเล็กน้อยไม่ช้า มันก็มีการสะสมตัวกัน ไม่ช้าก็มีอารมณ์มากขึ้น ตัวอย่างคนอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนที่มีสมาธิอย่างพระโสดาบัน ก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี ทั้งสองท่านนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ เพื่อความต้องการเจริญภาวนาของญาติโยมพุทธบริษัท ทุกทุกคนนะวันแรกเราพูดกันถึงอรหันต์ วันนี้เราพูดถึงกังหัน ใช่ไหม หันไปหันมา ทุกทุกคนตั้งใจหนีอบายภูมิไว้ ว่าคนทุกคนที่เกิดมาไม่ทำบาปนี่ไม่มีมีไหม คนที่เกิดมาแล้วไม่ทำบาปมีไหม มีเด็กในท้อง โธ่ เด็กในท้องก็ถือเกิดแล้วนะ ไปฆ่าเขาถือฆ่ามนุษย์นะ ว่าคนที่เกิดออกมาแล้วไม่ทำบาปก็ไม่มี ทีนี้เราจะถือว่าถ้าคนทำบาปต้องไปนรก ก็ไปอบายภูมิ คนทำบุญไปสวรรค์ ถ้าเอากันจริงๆตามนี้ถ้าคนไปสวรรค์ไม่มี มีแต่ไปนรก ฉันน่ากว่าไปมากเขาหน่อย ถ้าเป็นหัวหน้าทีมนะ ก็เพราะว่าเราจะไปสวรรค์ก็ดีจะไปนรกก็ดี มันอยู่ที่จิตตัวที่จะจะตาย คำว่าตายนี่ใช้ศัพท์ตามภาษาชาวบ้านนะ แต่ศัพท์ทางพุทธศาสนาท่านไม่เรียกว่าตาย ท่านใช้ศัพท์การลังกตวา ถึงการเวลาที่ต้องไปแล้ว ถ้าตายดีปรนังเขาไม่ได้ใช้กัน ไอ้เวลาที่จิตจะออกจากร่าง เวลานั้นถ้าจิตจับส่วนที่เป็นกุศล ถึงแม้ว่าเราจะทำบาปมามาก เราก็ไปสวรรค์ก่อน ถึงว่าเราจะทำบุญมากแต่เวลาจะออกไปจิตจะออกไปจิตจับส่วนที่เป็นอกุศลคือบาป จิตก็ไปนรกก่อน นี่ที่พระเจ้าทรงแนะนำให้บรรดาแต่พุทธบริษัทเจริญกรรมฐานเจริญสมาธิ ที่เจริญภาวนา ก็ต้องการให้ทุกคนมีความชินในด้านของความดี คำว่าฌานคืออารมณ์ชิน ชินในด้านนึกถึงความดีเข้าไว้ บาปต่างๆที่ทำไว้ท่านบอกบอกว่าจงอย่าตามนึกถึงให้ลืมไปเลย แต่การลืมบาปนั้นลืมยากนะ เพราะว่าไม่พยายามนึกถึงเวลาที่จะเจริญภาวนาก็ดีบูชาพระก็ดีเราไม่นึกถึงบาป ตั้งใจจิตจับเฉพาะพระพุทธรูปข้างหน้าของเรา ตั้งใจจำภาพท่าน นั่งหลับตาก็ตามลืมตาก็ตามตามตาก็ตามนึกถึงภาพท่าน แล้วก็ว่านะโมตัสสะก็ตัดใจเถิด ว่าไปตามชอบท่านจะว่าได้ เวลานั้นจิตเราไม่นึกถึงบาปที่ลืมบาปไปเสีย ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์จะชิน และหลังจากนั้นพอนอนก็ภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพระพุทธเจ้าพุทโธ จิตเราไม่ยอมนึกถึงบาป แต่ถึงวาระที่ต้องทำบาปไอ้เรื่องการทำบาปที่มันห้ามกันไม่ได้ เพราะบางคนทำไร่ทำสวนนี่ต้องฆ่าสัตว์ใช่ไหมแมลงต่างๆอันนี้เขามีความจำเป็น ถ้าถามว่าพวกนั้นต้องฆ่าสัตว์ทุกวันถ้าจะไปสวรรค์ได้ไหม ก็ต้องขอตอบตามพระสูตร อย่างกับพรานชื่อกุกุตมิตร อย่าลืมว่าเขาเป็นพราน พรานนี่ต้องฆ่าสัตว์เป็นประจำ แล้วก็มีสมาธิสูง มีปัญญาสูงเพราะอะไรไหม สัตว์จะอยู่ที่ไหนก็ตามเห็นหมด สมาธิก็ตั้งใจมั่นว่าพรุ่งนี้คืนนี้ต้องไปยิงสัตว์ต้องไปดักสัตว์ใช่ไหม แล้วก็ต้องมีปัญญา ไม่ใช่ได้กลุ่มไปทำบ่วงดักช้าง ถ้าช้างต้องใช้เชือกขนาดไหนมัดจึงจะอยู่ นกถ้าอยู่สูงยิงแบบไหนจึงจะถูกนี่เขามีปัญญา แต่ว่าเป็นปัญญากับสมาธิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทีนี้พรานคนนี้มีมีปัญญาเป็นลูกสาวมหาเศรษฐี และลูกสาวมหาเศรษฐีคนนี้ก็เป็นพระโสดาบัน ยุ่งกันใหญ่นะ ผัวเป็นพราน มีพระโสดาบัน คำว่าดีเพราะอะไรว่าสองคนเนี่ยเคยเป็นสามีปัญญากันมาในชาติก่อนที่เรียกปุพเพนิวาสใช่ไหม วันหนึ่งนายพรานเอาเนื้อไปขายที่ตลาด ฝ่ายสาวลูกสาวมหาเศรษฐียืนที่หน้าต่าง เห็นเข้าเกิดความชอบใจ ในที่สุดก็ให้คนใช้ไปถามว่าในพรานคนนี้จะกลับเมื่อไหร่เมื่อรู้เวลา ก็ปลอมตัวเป็นคนใช้หนีจากบ้านไปดัก ไปดักทาง เขาได้สายเกวียนไปด้วยในที่สุดก็เป็นปัญญาของนายพราน ทั้งสองคนในชาติก่อน เคยมอบตัวเป็นทาสของเจดีย์ เขาไปอนุเศรษฐีชาติก่อนนะ ไม่ไม่รับประวัตินี้เดี๋ยวจะหาว่าลูกสาวสีเปปะเกินไปใช่ไหม คือว่าเราสร้างเจดีย์ขึ้นมา แล้วใครเป็นคนรักษา ในที่สุดตระกูลนี้ก็ขอมอบตัวด้วยขอมอบทรัพย์สินด้วยเป็นทาสของเจดีย์คือปกรักษาเจดีย์ ถ้าเจดีย์เสียหายก็จะซ่อม ถ้าต้องการจะเสริมอะไรก็ทำทรัพย์จอมจ่ายทุกอย่างก็เลยเป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่รักษาเจดีย์ อานิสงส์อันนี้แหละเป็นเหตุ แล้วต่อมามาเกิดก็ไม่ได้มาสามีภรรยา ต่อมาก็มีลูกชายเจ็ดคน มีเฉพาะลูกชายเจ็ดคน วันหนึ่งองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ทรงตรวจตรวจปฏิสัยของสัตว์เวลาเช้ามืด ว่าวันพรุ่งนี้จะมีใครบ้างไหม ที่จะได้บรรลุธรรมาภิสมัยหรือดวงตาเห็นธรรม ถ้าธรรมาภิสมัยหมายถึงความเป็นพระอรหันต์ ถ้าดวงตาเห็นธรรมหมายถึงพระโสดาบัน ก็ทราบว่าคนสิบห้าคนในวันพรุ่งนี้ถ้าเราไปทรมาน เธอจะมีโอกาสได้เป็นพระโสดาบัน คนสิบห้าคนคือใครบ้างคือหนึ่งในพราน สองลูกชายเจ็ดคน แล้วก็สามลูกสาวลูกสะใภ้เจ็ดคนเป็นสิบห้าคนใช่ไหม เมื่อทรงทราบดังนั้นแล้วตอนกลางคืน องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เสด็จไป ที่พรานเอาบ่วงไปดักสัตว์ไว้ ในเมื่อเขาดักสัตว์เสร็จตอนค่ำเขาก็กลับบ้าน ตอนเช้าก็มันนำสัตว์ไปกินไปกินไปขาย เป็นอย่างนี้เป็นปกติ แต่ถ้าว่าวันนั้นพระผู้มีพระเจ้าเสด็จไป ก็บันดาลให้สัตว์ทั้งหลายไม่มาทางนั้น พอตอนเช้าตาพรานพร้อมด้วยธนูหน้าไม้ดอกหอก ก็ไปที่ดักสัตว์ เดินหาสัตว์ตัวไหนจะติดบ่วงสักตัวนั้นก็ไม่มี รอยสัตว์เดินก็ไม่มี มองไปมองมาเห็นองค์สมเด็จพระจินสีคือพระเจ้า เสด็จนั่งประทับเฉยอยู่โคนต้นไม้ แกก็นึกในใจว่าเจ้าโลนนี่ไม่ใช่คนนี้นะ ว่าเจ้าโลนนี่ถ้าพบทีไรเราไม่ได้สัตว์ทีวันนี้ยิงกระบาลนะเถอะ เธอก็ใช้ลูกธนูโกงหน้าไม้จะยิง พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานว่าโกงได้ห้ามปล่อย อีตอนนั้นก็โกงแค่นั้น โกงตั้งแต่เช้าตรู่ ปล่อยไม่ได้ลดก็ไม่ได้ พอตอนสายแม่ก็สงสัย ปัญญาน่ะ สงสัยว่าทำไมพ่อเองไปตั้งแต่เช้าตรู่ป่านนี้เคยมาแล้วยังไม่มาอันอันตรายอาจจะมี ลูกชายทั้งเจ็ดคนก็ไปพร้อมอาวุธ พอมาถึงเข้าเห็นพ่อโกงธนู ก็คิดว่าคนที่นั่งนี่ต้องเป็นศัตรูของพ่อก็ต่างคนต่างโกง พระเจ้าปล่อยให้โกงตามเดิม เป็นแปดโกงนะ ไปโกงเท่านั้นนี่ตอนสายหนักเข้าใกล้เที่ยง ใครท่านไม่เห็นว่ามันหายไปทั้งพ่อทั้งแม่อันตรายใหญ่คงจะเกิดขึ้น ก็พาลูกสะใภ้เจ็ดคนไปด้วย พอไปเห็นเข้าเห็นในพรานกับลูกชายโกงธนูก็ร้องตกใจ วิ่งเข้าไปกราบพระเจ้าบอกพวกเธออย่าทำพ่อฉันพวกเธออย่าทำพ่อฉัน เพราะพรานแกไม่รู้จักว่าพ่อตายเป็นยังไง นะ นี่กำลังใจก็ลด แกเคยคิดในใจว่าตายจริงนี่เราจะยิงพ่อตายไปแล้วเนี่ย <laughs> ฝ่ายเจ้าลูกก็คิดว่าเราจะยิงคุณตาตาของพ่อของแม่ เมื่อกำลังใจลดลงความเป็นศัตรูหายไปพระเจ้าก็ทรงลดคาถาการอธิษฐาน ขอทุกคนลดลงมาได้ตามปกติ ต่างคนต่างลดตัวลดธนูลงแล้วก็เข้าไปหาไปกราบพระพุทธเจ้า เพราะเขาทุกคนขออภัย ว่าที่ทำไปเพราะความไม่รู้พระเจ้าก็ไม่ถือ หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงเทศ เทศก็ไม่มีอะไรมากนะอย่าลืมนะ พวกนี้กำลังทำบาปอยู่นะ ทรงเทศให้ลืมความหลังเสีย คือการฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันต้นถึงวันสุดท้ายนี้ให้ลืมไป ตั้งใจความดีต่อไป อันดับแรกพระเจ้าทรงแนะนำให้เข้าถึงไตรสรณาคมมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ ต่อไปก็ตั้งจะแนะนำให้ทรงศีลห้าบริสุทธิ์หนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ต่อไป ชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเราเราก็รัก ถ้าเขาจะฆ่าเราเราไม่ชอบใจถ้าเราจะฆ่าเขาเขาจะชอบใจหรือ การทำอย่างนี้เป็นของไม่ดีเป็นบาป มีอบายภูมิเป็นที่ไป อย่าลักทรัพย์ อย่าประพฤติผิดในกามอย่าพูดมุสาวาทจะดื่มสุราและเมรัย แล้วก็ลงท้ายว่าสีเลนะสุคติงยันติ คนที่มีศีลมีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ตายจากความเป็นคนไปแล้วก็มีความสุขคือสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทา คนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์มีกินใช้ทรัพย์ไม่เปลือง เขาไม่ได้กินเหล้านะ ไม่เสียเวลาการงาน สีเลนะนิพพุติงยันติขอโทษสีเลนะโภคสัมปทาตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็มีทิพยสมบัติมาก เกิดมาเป็นคนก็เป็นคนร่ำรวย สีเลนะนิพพุติงยันติในเมื่อมีศีลอยู่ไปนิพพานได้โดยง่าย แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็แนะนำเรื่องของนิพพาน ให้เข้าใจ คำว่านิพพานเป็นของไม่ยาก ให้ทุกคนนึกถึงความเป็นจริงคืออริยสัจ พระเจ้าเทศน์ต้องลงอริยสัจเสมอ หนึ่งเข้าใจในความทุกข์ คำว่าทุกข์แปลว่าทนได้ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำจะต้องทนนั่นคือทุกข์ อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนั่งอยู่เวลานี้มันทุกข์ ทุกข์ไหม ทุกข์เลยทุกข์นั่งทำไมยืน คือเราต้องนั่งนั่งมันทรมานตัวตั้งคือตัวทุกข์ ความหิวมันทรมานเราถ้าเราไม่กินมันก็ทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ร้อนเกินไปก็เป็นทุกข์ เย็นเกินไปก็เป็นทุกข์ ความแก่เข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ การประกอบสัมมาชีวะก็จริงแหละแต่ว่ามันไม่พอใช้มันมาสอยก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ในที่สุดความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าโลกนี้ทั้งโลกเป็นโลกของความทุกข์ ไม่ใช่โลกของความสุข ท่านก็แนะนำต่อไปทุกข์มาจากไหนมาจากตัณหา ตัณหานี่แปลว่าทยานอยากดิ้นรนเกินไป ถ้าหากินโดยเฉพาะ ไม่เป็นไร ถ้าถ้าเกียรติกายเกินไปต้องเป็นหนี้เป็นสินเขามากที่เป็นทุกข์ไม่ตัวตัณหามันอยากได้สิ่ง ที่ยังไม่ได้เข้ามา ฉะนั้นขอทุกคนจงปฏิบัติตนละตัณหาเสีย คือมีความพอใจเพราะตามความสามารถที่เรามีอยู่ เรามีความสามารถขนาดไหน เพราะว่าเรามีเงินเดือนแสนหนึ่งพอใช้ไหม ก็รวมความว่าเราได้ขนาดไหนพอใจแค่นั้น ได้น้อยกินน้อยได้มากกินมากแต่กินให้อิ่ม ใช่ไหม ทำไง ได้น้อยกินน้อยก็กินให้อิ่ม ได้มากกินมากก็กินให้อิ่ม ได้ไหม ต้องได้ ถ้าข้าวสารแพงเกินไปเราก็ซื้อข้าวโพดมาแทน ใช่ไหม กินข้าวโพดแทนข้าวสุก แล้วก็อิ่ม เดี๋ยวก็เวลาเดินน้อย ก็เป็นว่ารู้จักทุกข์ว่าโลกทั้งโลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ทีนี้เราจะหนีทุกข์หนีได้ยังไง ก็หันไปหาศีลสีเลนะสุขติยันติ ถ้าเราเป็นคนมีศีล อยู่ชาตินี้ก็มีความสุข ถึงแม้จะมีความทุกข์บ้างก็เป็นของธรรมดาเล็กน้อยไม่มาก ถ้าตายจากความเป็นคนไปแล้วเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็มีความสุข เกิดเป็นคนใหม่ ก็เป็นคนอายุยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บน้อย มีคนรักมือมีคนเมตตาแล้วก็มีความสุข ดังนี้ทุกข์ก็หาสุข สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าเราเป็นคนมีศีลทรัพย์สมบัติใช้ไม่เปลือง เราก็มีความเป็นสุขในความเป็นอยู่ ถ้าตายจากคนเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเราก็มีความทรัพย์สมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นคนใหม่เราก็มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นดินแดนแห่งความสงบ ถ้าเราเป็นคนมีศีลความวุ่นวายของจิตก็มีน้อย จิตมีความสงบมากมีความสุขมาก นิพพานก็ดับ ในที่สุดในเมื่อเรามีศีลศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย ก็หลบเข้ามาหาศีล ก็รวมความว่าในเมื่อพระเจ้าทรงเทศจบ ทั้งสิบห้าคน เว้นพัญญา เป็นพระโสดาบันหมด แล้วทำไมยังเว้นพระโสพัญญาพระพัญญาก็เป็นโสดาบันมาแล้วนะตั้งแต่อายุเจ็ดปี ตอนนี้ปัญหามันก็มีอยู่ ว่าในเมื่อพระเจ้าทรงกลับมาจากเทศ วันนี้ได้หรือเปล่า ตั้งก็ไม่ได้หลานชายของสงฆ์ เดี๋ยวแก้ง่วง เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว กลับมาจากเทศพระนนท์ก็ถามว่าไปไหนมา พระเจ้าก็เลยบอกว่าไปทรมานพรานกับลูกชายลูกสะใภ้เป็นพระโสดาบันหมด แต่นี้เงื่อนไขที่พระอานนท์จะเป็นอุปถากผู้บำรุงก็มีว่าถ้าพระเจ้าไปเทศที่ไหน ถ้าพระอานนท์ไม่อยู่ด้วยกลับมาต้องเทศให้ฟัง พระอานนท์ก็จำ เมื่อพระเจ้าเทศจบก็มีภิกษุ พระแก่นะจะไม่ฉันนะฉันก็แก่ มีพระแก่ๆสองสามองค์ ก็ต่างคนต่างวิจารณ์กัน ว่าในเมื่อพระโสดาบันเป็นเมียของพราน เวลาสามีจะไปฆ่าสัตว์ สั่งให้หยิบหอกมาหยิบธนูหน้าไม้มาหยิบบ่วงมาหยิบแล้วมา อย่างนี้ก็แสดงว่าพระโสดาบันยินดีการการทำบาปของสามี นี่จะชื่อว่าพระโสดาบันมีศีลได้ยังไง พระพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงเรียกเข้ามาหาว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสงสัยอย่างนี้ตถาคตจะพูดให้ฟัง ว่าภรรยาเขานั้นเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามเป็นต้น ศีลห้าบริสุทธิ์กำหนดสิบบริสุทธิ์ แต่การหยิบหอกหยิบธนูหน้าไม้เนี่ยเป็นหน้าที่ของภรรยาที่รับใช้จากสามี ในเมื่อข้าหยิบก็หยิบมาแต่ใจไม่ตั้งให้ไปฆ่าสัตว์ เมื่อโสดาบันไม่ได้บาปเห็นไหม ในหน้าที่ปัญญาเขาสั่งให้หยิบก็หยิบหยิบหอกมาที่ก็ส่งไปให้หยิบธนูหน้าไม้มาก็ส่งไปให้ ในเมื่อเขาไม่ไปฆ่าสัตว์ก็ไม่เร่งรัดให้ไปฆ่าสัตว์ ในเมื่อเขาใช้ทำก็ทำตามหน้าที่อย่างนี้เธอศีลไม่ขาด ในการได้สัตว์มาเธอก็ไม่ได้ดีใจด้วยเขาสั่งให้แล่ก็แล่สั่งให้ผ่าก็ผ่าสั่งให้ตัดก็ตัด ตามคำสั่งที่เขาทำการตามหน้าที่ของภรรยา จำให้ดีนะเผื่อใครก็ถามนี่ตอบตามที่พระเจ้าท่านตอบนะ ใครว่าผิดก็ช่างมันเลยพระเจ้าผิดก็เจ๊งแล้ว ก็ลงความว่าขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ทุกวันถ้ามีความจำเป็นต้องทำบาป อย่างพวกปลูกพวกผักพวกหญ้าเนี่ย เมื่อเวลาที่ทำแล้ว กลับมาบูชาพระ ลืมบาปทิ้งบาปเสีย เลิกกันไป ตั้งใจพูดภาวนาว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างอะไรก็ได้ตามชอบใจ ทุกเวลาบูชาพระก็นึกถึงเฉพาะพระ เวลาเราจะหลับนึกถึงเฉพาะนิพพานเป็นอารมณ์ ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะไปนิพพาน ถ้าชาตินี้ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นแล้วภาวนาว่าพุทโธ จับลมหายใจเขาออกให้หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่แล้วก็ตั้งใจว่าเฉพาะว่าเราภาวนาพุทโธเราจะไปนิพพาน เอาแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขอยืนยันว่าทุกคนถ้าทำได้จริง คำว่าทำได้จริงนั่นหมายความว่าเวลาเข้าบ้านปั๊บถึงเวลาบูชาพระ จิตต้องไม่นึกถึงบาป แล้วก็ภาวนาพุทโธตั้งใจไปนิพพาน พอตื่นมาพับจิตมันก็นึกถึงนิพพานทันทีก็ภาวนาพุทโธ อย่างนี้จิตเป็นฌาน ถ้าจิตเป็นฌานอย่างนี้ทุกคนเวลาตาย สังเกตเวลาตายกำลังบารมีที่มีความสำคัญ ถ้าบารมีของเรายังอ่อน ถ้าเวลาตายเห็นกองไฟมีความสุข เพราะอะไรไหมปลาจะสุกได้ข้าวสุกได้เพราะไฟ ใช่ไหม นั่นลงนรกแน่นอน ถ้าเห็นป่า ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นก้อนเนื้อไปเกิดเป็นมนุษย์ ภาพที่ก่อนจะตายนะ ทีนี้ถ้าเราเป็นคนมีบุญ เมื่อมันจะตายจริงๆแม้แต่บุญน้อยเรานึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทโธไว้ ขณะนั้นถึงแม้จิตใจมันจะเคลือบแคลงไปมันจะมีพระเวทนาก็ตามใจ แต่ว่าตอนต้นเรานึกถึงพุทโธไว้ ก่อนจะตายประมาณสามวัน จะมีรถทิพย์มารับพร้อมกับเทวดานางฟ้าแวดล้อม ถ้าเราเห็นเทวดานางฟ้าอยู่ข้างหน้าพรหมอยู่ตรงกลางพระอรหันต์อยู่ข้างหลังเราก็เกิดบนสวรรค์ ถ้าเราเห็นพรหมอยู่ข้างหน้าพระอรหันต์อยู่ตรงกลาง นางฟ้าเทวดาอยู่ด้านหลังเราเกิดเป็นพรหม ถ้าเราเห็นพระอรหันต์อยู่แถวหน้าพระเจ้าอยู่แถวหน้านั่นเราไปนิพพานแน่ พระบรรดาท่านพุทธบริษัทหมดเวลาพอดีนะ ตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน